ลูกหลานของท่านเคยทำผิดพลาดบ้างไหมครับ ผมมั่นใจว่าเด็กทุกคนเคยทำผิดพลาด เช่นเดียวกับสมัยที่เราตอนเป็นเด็ก วันนี้นะครับเมื่อเด็กทำผิดพลาดเขาจะรู้สึกดีกับตัวเองไหมครับสำหรับเด็กทั่วไปเขาจะรู้สึกไม่ดีครับ วันนี้ผมอยากพาไปฟังพี่อั่งเปาน้องโป๊ยเซียนครับลูกสาวของผมเองว่าเวลาเขาเจอข้อผิดพลาดเขาคิดยังไงลองฟังดีนะครับแล้วท่านจะได้แนวคิดที่น่าสนใจไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูพี่อั่งเปาอยู่ชั้นม.6 ค่ะ สิ่งที่หนูได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นนะคะ คือการที่เราต้องกล้าเผชิญหน้ากับมันค่ะกล้าที่จะเผชิญว่าเราเคยผิด เราเคยพลาด เรากล้าที่จะยอมรับ แล้วก็กลับไปแก้ไขมันค่ะ เมื่อเราแก้ไขมัน ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตาม เราก็จะค้นพบว่าผลลัพธ์มันจะดีขึ้น เราต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา แล้วก็ความผิดพลาดนั้นจะเป็นบทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่าครั้งต่อไปเราจะไม่ทำพลาดอีก ครั้งต่อไปเราต้องทำยังไงถึงจะไม่ผิดพลาดซ้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูน้องโป๊ยเซียนอยู่ชั้นม.1 ค่ะ สิ่งที่หนูทำผิดพลาดมามีอยู่หลากหลายอย่าง เกิดจากการไม่รอบคอบหรือว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาด ซึ่งมันทำให้หนูได้เรียนรู้ มันทำให้หนูได้ฝึกความรอบคอบ ให้หนูรู้ว่าหนูต้องระมัดระวังในเรื่องอะไร แล้วก็ทำให้หนูมีประสบการณ์ในการทำอะไรต่างๆ แล้วทำให้หนูพัฒนาได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากฟังแล้วเห็นเป็นไงครับ มุมมองของน้องสองคนค่อนข้างบวกเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาที่เขาเจอข้อผิดพลาด เขามองว่านั่นคือสิ่งที่เขาสามารถเรียนรู้เปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาให้ดีขึ้นได้ วันนี้เราควรจะสอนลูกหลานให้มีทัศนคติแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องให้เขารู้ว่าการผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมชาติ เริ่มมาจากตัวผู้ปกครองครับที่เปิดใจในการที่จะยอมรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา บางอย่างเด็กไม่รู้ บางอย่างเด็กไม่เคยทำบางอย่างเด็กยังตัดสินใจไม่ได้ เมื่อเขาเจอสถานการณ์แล้วเขาเรียนรู้จากมัน นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดการที่เชื่อฟังเราอย่างเดียว ไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไป แต่การที่เขาเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั่นจะทำให้เขาเติบโตได้ด้วยตัวเอง วันนี้ครับลองฝึกลูกหลานของท่านให้เขาสื่อสารเกิดอะไรขึ้นกับข้อผิดพลาดนั้น และเขาคิดยังไงในแง่ดีนั้นยังไง จะพัฒนาต่อยังไง และให้กำลังใจเขาว่าสุดยอดมาก ลูกยอดเยี่ยมมาก ลูกเก่งมาก ลูกเรียนรู้ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็จะสบายใจลองไปสื่อสารนี้นะครับ ฝึกเขาให้ดีขึ้น แต่ที่สำคัญก็คือผู้ปกครองจะเป็นคนที่ทำให้เขามั่นใจว่าสิ่งที่พูดนั้นเรารู้สึกงั้นจริง ๆ และเด็กก็จะรู้สึกได้ แล้วก็จะเชื่อมั่นในตัวเรา ลองไปทำดูนะครับ ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมดร.หนุ่มไฮเทนโค้ชเด็กและโค้ชสแกนลายนิ้วมือ